ซื้อของจ้ะซื้อของร้านไทยจ้ะ แป้งเอาอะไร
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับก่อนนะสัน ซื้อของจ้ะ
อะไรอะไรดี
รสดีเหรอ
เดี๋ยว
รสดีอะจ้ะ
นี่กองดีที่นี่
เอารสดีถุงหนึ่งจ้ะรสไก่ รสไก่
เอา
เอาขนมจีน
ขนมจีนอย่า วอลคนไทย
สองห่อเลยนะ
สองห่อพอไหม
สองห่อสามห่อก็ได้ฝรั่ง
สามห่ออย่าวอลคนไทย
สามห่อเลย เนี่ย เป็นขนมจีนจ้ะ ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวด้วย
ก๋วยเตี๋ยวของฝรั่งนะ
ไอ้เนี่ย
ตีนไก่ด้วย ตีนไก่สองถุง
โอ้คนไทย
โอ้โหตีนไก่สองถุง นี่อะไร นี่ใส่แล้วมันจะใส่ก็มีเป็ดก็มี ปากเป็ดก็มี ตีนเป็ดก็มีแล้วจ้ะ ปลารสก็มีจ้ะปลารส ปลารสได้ค่ะเด้อปลารส โอ้มันปากเป็ดก็ตีนเป็ดเนาะ ใส่น้อยใส่ใหญ่เบิดแล้วจ้ะใส่ตรงใส่ตันก็มีแล้วจ้ะ อันนี้กับปลารส เอาข้าวเหนียวฝรั่ง
ข้าวเหนียวก่อน
ข้างบนนะข้าวเหนียว อันนั้นแหละฝรั่งไม่รู้จักข้าวเหนียวเหรอ
Klebereis, jawohl.
<laughs> ข้าวเหนียวใครข้าวเหนียวฝรั่งอ่ะ
ข้าวเหนียวฝรั่ง
เอาหนึ่งถุงพอ
ส่งตะกร้ากับข้าวเหนียวดูทุกคน
สองตะกร้ากับข้าวเหนียวทุกคนนะสันนะ กระเทียมจ้ะ
มาซื้อ
กระเทียมเจียว อันนึง มันมีรถเข็นอ่ะจ้ะมันเป็นร้านน้อยๆจ้ะ ร้านนี้คนไทยมาซื้อจ้ะมันก็เลยใส่ตะกร้า ตะกร้าใส่ ตะกร้าหิวอ่ะจ้ะ
มีเอาก๋วยเตี๋ยวซอส
โอ้โหเอาซอสกระเจียวอีก
ที่เป็นเผ็ดเดียว
ไม่มีร้านเนี้ยเล็กๆไม่มีแต่ร้านใหญ่นู่น
นี่แหละ
ขนม นี่จะชิมขนมว่ะ yellow cake เอา yellow cake เนี่ย เอาสีสตรอเบอรี่หนึ่งกล่อง
นี่
อ่ะฮะ
โอ้
yellow cake
Yellow cake
อ่ะ เปลี่ยนเอาเนี้ยเอาอะไรนะ เอาใบเตยแทนเนาะ
เนี่ย เปลี่ยนคนไทยไม่เอาสตรอเบอรี่
เอาใบเตย ฝรั่งเอาอะไรอีกฮานามิฝรั่งอยู่ไส
นี่ สองทุ่ม
ฮานามิฝรั่ง2 ถุงทุกคน <laughs> เอาน้ำจิ้มไก่ขวดหนึ่ง
จิ้มไก่
น้ำจิ้มไก่ขวดหนึ่งยะ
โอ้เรียกคนไทยจิ้มไก่
จิ้มไก่น้ำจิ้มไก่
อะไรคนไทย
ฝรั่งเอาอะไรอีก
เออไม่ว่าทุกอย่างเนี่ยน้ำปลาน้ำห้อยมีไหม
น้ำปลาน้ำมันหอยมีไหมวะสันวะมี
โอเคทำไปซื้อของคนรอเลย
ไปดูผักมีอะไรผัก
โอ้ย
นี่ลาบน้ำตก เอาสัก2 อันก็ได้
สองโอเคทุกอย่าง
เนี่ย มีอะไรอีก อุ้ยใบตูมจ้ะนี่ขนมพ่องว่าจะให้ขนมมาขาย มันจะ ไผ่ตูจ้ะไผ่ตูนี่ไผ่ตู โอ้แต่ให้ตูไปแกงหน่อไม้ดีแท้ ไอ้ตูสักถุงหนึ่งแล้วฝรั่งเนาะ
Jawohl, คนไทยก็มาเอีย
ขนมก็มีแล้วจ้ะ
หลักพวกเรามี
ฝรั่งขนมเปี๊ยะไหมโอ้
ขอบคุณกับขอบคุณดีๆ
ขนมเปี๊ยะ นี่เอาขนมเปี๊ยะอันหนึ่ง
เดี๋ยวคนไทย
ขนมเปี๊ยะฝรั่งจ้ะฝรั่งมากิน
นี่
เดี๋ยวคนไทยสิไปเบิ่งมีหยังอีก มันราคาของแพงๆเลยจ้ะ มันสตอแพงๆจ้ะบางแน่
สตรอเบอรี่แพง jawohl.
แต่ก็อยากกินอ่ะ
กินนั่นสิ
อยากกินก็ซื้อเนาะฝรั่ง วิชะอมก็มีอุ๊ย
ทำไม
เอาชะอมหนึ่งอัน เอาอีกอันหนึ่งไง อันนั้นแหละสวย พริกก็มีแล้วจ้ะ ไอ้กะเพราเขือ คืน ถั่วพู ไม่เอาไม่อยากกิน นี่คือใบโหระพาไม่เอาที่สวนมี
ราคามี
นี่กระชายเอากระชายหนึ่งอัน
นี่คนไทย
เนี่ยเอาหนึ่งอัน มะกอจ้ะมะระกอ มักฮุงมักฮุง ไม่จ้ะน้อยน้อยซ้ำเนี่ยจ้ะ น้อยน้อยซ้ำเนี่ยจ้ะ6 ยูโรอะจ้ะ
<laughs> Was ist das hier?
มะกอ อันนี้หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่อะโอ้9 ยูโรจ้ะ แพงเถอะวะ แพงแพง เอาหน่วยนี่แล้วกันหน่วยนี่บ่งาม
Eine Galaxie.
หน่วยนี่บ่สิงามฝรั่ง
Egal, ซื้อในงานคนไทย
ถ้าลูกที่สวย หน่วยนี่ก็6 ยูโร
6 Euro 80.
เอาหน่วยนั่นแหละ
เอานี่
เอาหน่วยหนึ่งเฮีย
100โอเค
ผักบุ้งผักบุ้งใหญ่ ผักบุ้งใหญ่นี่ไปเฮ็ดแต่เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวแซ่บเนาะ นี่จ้ะผักบุ้งใหญ่ ผักบุ้งนาก็มีแล้วจ้ะผักบุ้งนา กองตุ้งก็มี อัน ถั่วงอกถั่วงอกสักถุงหนึ่ง ถั่วงอก
โอ้คนไทยซื้อเยอะวันนี้
ซื้อเยอะทุเรียนก็มีแล้วจ้ะแต่คนไทยบอกกินทุเรียนนะจ้ะเขาซื้อ ผักม่วงก็มีแล้วจ้ะม่วง นี่หน่วยหนึ่งก็จ้ะนี่5 ยูโรจ้ะ ม่วงแพงๆ กระเฉดนาง ไม่เอาไม่อยาก
Guck mal hier. Hier.
ปลาทู เอานั่นแหละ
นี่อะไร
เดี๋ยวเอานี่แหละ เอานี่แหละ ลูกชิ้นหมูอ่ะลูกชิ้นหมู
ลูกชิ้นหมู
ลูกชิ้นหมูของคุณนั่นแหละ สีขาวหมูนะสีดำวัว
Ich guck mal, was ist das hier? Jawohl, ลูกชิ้นหมู
เนี่ยโอเค เอากะทิ2 กล่อง
กะทิสองกล่อง
เนี่ย
<laughs> คนไทยซื้อเยอะ
อันนี้เป็นร้านขายของไทยร้านน้อยๆจากบ้านใหญ่ อันนี้ร้านเล็กๆเนาะ
ร้านเล็กๆ jawohl คนไทย
ร้านเล็กๆ ไม่มีอะไรละฝรั่งเอาอะไรอีก
ไปเลย
แค่นี้ โอ้ได้เอานี้ไปกิน
เอา
เอาหนึ่งกล่อง
หนึ่งกล่อง Slim Tea
สลิมเทหนึ่งกล่องเดี๋ยวบน กล่องหนึ่งอันนี้จ้ะราคากล่องหนึ่งเลยจ้ะนี่6 กิโลเลยจ้ะแพงๆเลยจ้ะ ซื้อของและจ้ะฝรั่งขอไปเก็บที่รถ ซื้อของเสร็จแล้วกลับบ้าน
นี่เป็นที่เมืองแฟรงก์ เฟิ ร์ต
Deep in the shadows,
อันนี้ ยังในตัวเมืองแฟรงก์เฟิร์ตนะจ้ะ
I know it's hard
ฝนก็ตกจ้ะกลับบ้านเหรอ
to put one foot in front of the other.
ซื้อของเสร็จ แล้วก็เมื่อบ้านนะจ้ะ
Ah,
ผู้คนก็เดินไปเดิน มานะขนาดฝนตกเนาะฝรั่ง
far is the echo? Where do we start?
<laughs>
You can learn to discover
ฝนตก
ฝ
a million stars.
นตก โอ้ ฝนตก
Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand.
ตามจากกระจก <laughs> คนไทย
We've got to fight to find a way.
ฝนตกคนก็ยังมายางอยู่เนาะ
Dare to fall to find out what to say.
เอ้ย ทุก คนมีลมลมลม <laughs>
หัวเราะ
No more hate.
ขับรถแล้วกลับบ้านแล้ว
Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your
ขณะนี้กำลังเดิน ทางกลับบ้านนะจ๊ะ
fears and pride.
กลับบ้านแล้ว
Stand up beside me,
ซื้อของหันเบิดเป็น 100
don't you hide.
<laughs>
We can build a better
100 ยูโร
ก่อนไทย
ประมาณ 3,600 บาท
place. If we can just find a way,
ก่อนไทยซื้อแต่รถ 100 ยูโร
then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war.
ฝนตกบรรยากาศฝนตก แล้วจ้ะ
Let's come together, lift your spirit for the cause.
<laughs>
We should be equal, should be living free.
ฝรั่งวิ่งนิดเดียว
All together, one and all, let's build a dream.
อากาศก็เริ่มหนาวแล้วจ้ะ สงสัยปีนี้คนไทยกับฝรั่งบ่ได้เก็บเห็ดดอกจ้ะ
<laughs>
หัวเราะหัวเราะฝรั่ง
ถูกต้องนะครับไม่ได้เก็บเห็ด
ไม่ได้เก็บเห็ดเนาะ ในเมืองแฟรงก์เฟิร์ตนะจ้ากำลังขับรถเมื่อบ้านนะจ้า ซื้อของเสร็จแล้วเนาะฝรั่ง
Jawohl, ซื้อของเสร็จแล้ว
ซื้อของเสร็จแล้วนี่ก็ขับรถกลับบ้านจ้ะฝนก็ตก
No more hate.
ช่วงนี้ฝนตกซุมื้อเลยจ้ะ แฟรงก์เฟิร์ตนะ จ้ะ
Just admit that you're just
ฝนตกทุกวันเลยแฟรงก์เฟิร์ต
3 วัน 4 วันยาวอะคนไทย
afraid. Let go of all your
อากาศก็เย็นๆนะจ้ะ
fears and pride. Stand up beside me. Don't you hide.
We can build a better place
นิดเดียว กลับบ้านแล้ว
if we can just find a way.
เดี๋ยวกลับ บ้านแล้วมาซื้อของในเมืองอะจ้ะ
Can live a better day.
ยังไงนี่
เนี่ย
มาได้ดู
Can live a better day.
เปียกกระจก
<laughs> ฝนตก
Then we can live a better
เมื่อคืนฝนตกแห้งแห้งเนาะ
Ja.
แล้วมีตอนเช้าตกไม่แรง เมื่อคืนตกแรงแรงลิ้นปกปกปก บุ่มล้มกับแห้งก็จ้ะล้มกับแห้งฝนก็ตกแห้งล้มกับแห้ง
Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause.
คนไทยอีกฝรั่งรอ ก่อน แล้วไปอีกหนึ่งครั้งที่ ป่าดูเห็ด
We should be equal, should be living free.
ทีนี้ฝนตกเยอะๆมาโชคดีโชคดี
All together, one and all.